สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Figure Slayer ช่องที่จะพาเราไปตามล่าค้นหาฟิกเกอร์โมเดลของเล่นของสะสม ที่เป็นกระแส เอามาให้รับชมกันครับ วันนี้เรามาแกะกล่องนะครับ ก็คือเป็น VIP BoxSet Oden-Ya Card นะครับ ซึ่ง ได้เปิดพรีออเดอร์ไปในช่วง ปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วก็จัดส่งมาเนาะ เพิ่งผมได้รับเมื่อวันก่อนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้างในเป็นอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอเค เรามาลุ้นกันเลยนะครับ โอเคเรามาดูข้างในกันนะครับ มาแล้วครับ นี่นะครับผม ขอเอาออกมาเก็บตรงนี้ นี่นะครับโอ้โหสมุดสะสมการ์ด VIP BoxSet Oden-Ya นะครับเดี๋ยวเรา ตัด โอเค มาดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง โอเค นะครับ นี่ครับ เป็นครบรอบ 30 ปีครับผมสมุดสะสมการ์ดเนาะ โอเดนย่านะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่า ให้อะไรบ้างนะ ขอแกะก่อน มันจะแกะยากเลย โอเคมาแล้วนะครับนี่เลย ก็คือมีขนมโอเดนย่า ให้1ห่อนี่นะครับ นี่ขนมโอเดนย่าครบรอบ 30 ปี 1ห่อนะครับ แล้วก็ มีการ์ดนี่นะครับแล้วก็ข้างใน เดี๋ยวเรามาดูข้างในขนมโอเดนย่า1ห่อ แล้วก็มีการ์ด1ใบผมดูอีกทีหนึ่ง มีการ์ด2ใบ มี2ซอง2ซองนะครับข้างในก็มีการ์ดอยู่ อย่างละ2ใบเอาวางไว้ก่อน แล้วก็ในกล่องนี้เป็น thank you box นะครับก็คือเป็นของ ที่ระลึกของแถมนะครับก็จะมี โอ้น่ารักมากเลยครับ มีเข็มกลัดโอ้สติกเกอร์ นี่ก็เป็น magnet แล้วก็นี่ โอ้คุ้มค่านะครับ นี่เลย จะเป็นthank you box set นะครับ เดี๋ยวเรา โอเคแล้วก็ข้างในก็จะมี ปฏิทินนะครับ นี่นะครับแล้วก็ นี่เป็นตัว เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้จะเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะ ตัวสะสมการ์ด ที่บอกว่าทั้งหมดมีใบอะไรบ้างนะครับ เรามาแกะดู โอเคนะครับ ก็จะบอกว่าการ์ดทั้งหมดมีอะไรบ้างนี่คือลำดับที่1ถึง20แล้วก็21ถึง40แล้วก็41ถึง60แล้วก็61ถึง80 80ถึง100แล้วก็100ถึง120แล้วก็121ถึง129นะครับ นี่นะครับ นี่จะได้นี่มาซึ่งสวยมากเลย นี่นะครับ มีทั้งหมด7อันเนาะ โอเคเรามาดูผมขออนุญาตล้างก่อน โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาแกะการ์ดกัน แล้วก็ อันนี้จะเป็นปฏิทิน ของปี 2022 ก็คือ 2565 เนี่ยครับ แล้วก็นี่เลยนะ จะออกยาก โอเคนี่คือสมุดสะสมการ์ด โอเดนย่าครับขออนุญาตเก็บกล่องไว้ก่อน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน แกะตรงไหนเอ่ย แกะจากด้านหลัง อย่างนี้ ก็ดึงออกมา นะครับ นี่เลย สมุดสะสมการ์ด VIP BoxSet B นะครับโอเดนย่านี่ไงข้างในก็จะมีให้ใส่ มี6ช่องครับ1เยอะอยู่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16มี16นะครับ มี16นี่เป็นเล่มนี่นะครับ นี่เลยโอเคเดี๋ยวเรา มาแกะการ์ดกันครับว่าได้อะไรบ้างเนาะนี่ คือที่เด็ดคืออยู่ตรงนี้เรามาลุ้นว่าได้อะไร เรามาลุ้นการ์ดกันเลยดีกว่า <coughs> นี่จะเป็นที่เด็ดเลยนะครับ เรามาลุ้นการ์ดกันเลย นี่ เดี๋ยวนะผมขอดูก่อน การ์ดที่แถมให้มี1ใบ2ใบ3ใบ4ใบแล้วก็5ใบครับ มี5ใบ เดี๋ยวเรามาลุ้นใบแรกกันครับ โอ้โห เป็นหนึ่งในหน่วยรบพิเศษกีนิวครับ กาโร่กาโร่โอเคมาอีกใบหนึ่ง บาสครับ อีกทีหนึ่งลีคูม โอ้โห จี๊ดแล้วจี๊ดจี๊ด แล้วก็ กีนิวครับ โอ้โห คือ สวยมากครับ โอ้โห ได้เซ็ตหน่วยรบพิเศษกีนิว เป็นนี่เลยวิบับ ถือว่าสวยงามมากขอดูใกล้ๆ นี่กีนิว นี่ คาโด บัสเตอร์ แล้วก็ลีคูม จี๊ดนี่นะครับ ครบเลย 5 ใบนี่โอ้สวยงามมากเลยครับ สีเงินวิบวับด้วย โอเค เรามาดูอีกใบหนึ่งทีเด็ดคือใบนี้ ใบนี้ นะครับลองแกะดู มาลุ้นว่าจะได้ SSR ที่เป็นลายเซ็นน้าต่อยเซมเบ้หรือเปล่า โอเค อันนี้เป็นใบเดียวครับแต่มันมีลักษณะที่งอหน่อย มาลุ้นพร้อมกันครับ ว่าได้อะไร SSR โอ้โห ได้ซ้ำรีคูมครับผม เสียดายเสียดาย ก็ถือว่าดีอยู่นะครับเนี่ย ได้ครบเลย นี่วิวับเลย แล้วก็ ตัวนี้สวยเลย นี่คุ้มค่าเลย โอเคนะครับ นี่ สำหรับใครที่ได้ทีหลังก็ลองมาแกะดูครับ มาลุ้นตรงนี้แหละ สวยมาก เดี๋ยวไว้รอบหน้าถ้าได้ อีกตัวหนึ่งจะมาเอาแกะให้ดูอีกทีนึงครับ เป็นตัวเซต A ครับผม ไว้ เจอกันครับ